Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. We gon' party till we black out. So get the f up. Get up, get up. Get up, get up. Cause we gon' light up this place. We got the business for days. Toki GA from the outer space. So cover and duck, you're out of luck, we don't give up. Yeah, we going up. Next floor is us, you're riding with us. Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. We gon' party till we black out. So get the f up.
ไปไปไปเต็มตัวนะทุกคนมาเอาบัฟให้หมดจับบัฟให้หมดเต็มตัวผมบอกให้วิ่งคือวิ่งใส่นะหนึ่งสองสามไปครับวิ่งออกไป
บันไดเลยนะลงบันไดเลยนะ
โอเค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 ใจเย็นใจเย็นข้างหน้ารอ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 โอเคหนึ่งสองสามไปไหนเข้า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 ไปครับไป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 ดันออกไปดันออกดันออกดันออกให้หมดดันออกให้หมดดันออกให้หมดเตะด้วยเตะด้วยคนละไม้คนละมือเตะ
บอก 24นะ
ไปไป ไปไปเตะออกเตะออกเตะออกดันออกไปดันออกไปเตะออกให้หมด
บอก24
โอเคโอเคโอเคไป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 เรายืนอยู่ข้างบนเรายืนอยู่ข้างบนเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเรายืนข้างบนเรายืนข้างบนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงดันไปไกลๆในดงตัวนึงเห็นป่ะในดงในดงในดงจัดการหน่อย กูปัดให้แล้วโอ้เคลียร์เคลียร์หน่อยจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วเตะเตะเตะหน่อยในดงตัวตันมันแต่อยู่แต่อยู่แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ตาม
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ผมเตะไปแล้วตอนนั้นไอ้ตัวนึงในดงเตะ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 
แล้ว
ผมเตะแล้วผมเตะแล้ว เล่นเล่นเล่นต่อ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 ขยับขยับลงหน้าบันไดขยับขยับลงหน้าบันไดขยับลงหน้าบันไดไปไปไป
ปิดนี้ต่อปิดนี้ต่อนะปิดนี้ต่อนะ ตัวตีโซ่เข้าตรงโค้งอ่ะตรงโค้งอ่ะ
ไหนไหนไหนเข้าให้ถึงโค้งครับที่เหลือเดิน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 เดินสวนมาเดินสวนมาใครตายในดงเตะ
ตาย
ไปไปไปเต หน้าหน่อยไปเตะหน้าหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยปลูกต้นไม้ข้ามมาปลูกต้นไม้ข้ามมาโอเคอยู่แค่บนรูพอนะไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปอยู่แค่บนรูพอ โอเคในดงเคลียร์ให้หมดในดงเคลียร์ให้หมดในดงแค่ตัวเดียวโอเคเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วในดงข้างหน้าขยับที่ซ้ายหน่อย ขยับมาตรงเลขหนึ่งหน่อยเลขหนึ่งในขอบเล็กอะตรงเนี้ยขยับมาขยับมาโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่
ล้มแข่ง
ลงเยอะลงเยอะเดินมาเดินมาจะเตะจะเตะจะดันออกเดินมาเดินมาเดินมาเดินเดินช่วยช่วยเดิน
หลังเลยหลังเลย
พักขึ้นจากการแม่ข้างหลังเดินครับข้างหลังเดินครับจะดันออกแล้วเดิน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  ไม่เป็นไรถ้าตายถ้าตายช่วยกันถ้าตายช่วยกันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วในดงในดงในดง
ข้างล่างก็หมดแล้วนะข้างล่าง
ไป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 ดันออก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 มาหน้ารูดันออกมาหน้ารูหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเพื่อนเตะเตะ ที่เหลือเตะที่เหลือเตะก่อนข้างหลังเตะข้างหลังเตะ เคลียร์ด้านในให้หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
น้องมีอะไรน้องมีอะไรสบายสบาย
ลงมาลงมาผ่านเลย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 ไม่มีแล้ว damage หมดแล้วเพื่อน ช่วยเตะช่วยเตะเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกยืนค้ำหน้ารูไว้เดี๋ยวค่อยออกข้างหน้ารูรอข้างหน้ารูรอข้างหน้ารูรอโอเคเราเตะตรงนี้ให้หมด โอเคหมดแล้วเดินเดินออกมารอหน้ารูเดินออกมารอหน้ารู โอเคมารวมมารวมอย่าเพิ่งออกจากรูนะมาเอา buff ก่อนมารวม buff ก่อนเพื่อน
มี24หน้ารูมี24หน้ารูนะ
โอเคจาก buff ก่อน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 พยายาม rebuff เพื่อนก่อนจากสกาเมนได้หมดสกาเมนได้หมดถ้าสกาเมนโคเนตี้หมด โอเคเต็มตัวเดินข้างหน้าเดินข้างหน้าเดินเปิดร้านให้เพื่อนหน่อยโอเคเข้าครับเข้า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 พาราเออด้านหน้าทิ้งหน่อยไปไปข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดินเพื่อนอยู่ข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าเยอะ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 ไปเตะไปเตะหมดแล้วหมดแล้วไปเตะไปเตะ
ลากออกมาเลยนะ
ไม่มีอะไรไปเตะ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 ช่วยกันเตะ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  ไปไปไปเตะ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  โอเคโอเคในดงตอนนี้ยืนอยู่หน้ารูนะโอเคไปไปไปเอาออกเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดหมดแล้วจะหมดแล้วเตะออกเตะออกช่วยกันเตะคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ ไป damage ช่วยกันเตะไป damage ช่วยกันเตะโอเค
ด้าน perfect ครับด้าน perfect
มาขวามามามาอุ้ยยัดแม่มัน
ฮัลโหลฮัลโหล ด้าน perfect
ลืม
นี่ไปฟ้ากลางครับนี่ไปฟ้ากลาง
ไปกลางไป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 ออกเลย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 พี่ออกเลยออกเลยออกเลย
ไปฟ้ากลาง ไปฟ้ากลาง perfect
ลืมว่ะ
ก็บอกให้มันให้จะให้นั่งมาตีจะมาบวกคืน
อันนี้อย่าตีแตกครับ
ลืม
อย่าอย่าตีแตก
โอเค มันจะมาปวดเราหลังหรือเปล่าพี่
ไม่
ยืนสามมายืนสามมาเรามาตั้งสามไม่ไหว เร็ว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 สามสามสามใช่ใช่ใช่ลงมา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 ตั้งสามไม่ไหวตั้งสามไม่ไหวเสียเสียอยู่ไหนมาบัส โอเคโอเคโอเคเต็มตัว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 เราพร้อมยัง เราพร้อมมารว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 ม เราอยู่ละข้างหน้าดัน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 มันมาแล้วมันมาแล้วในดงตัวนึงในดงตัวนึงแต่ออกแต่ออกผมปัดให้แล้วผมปัดให้แล้ว ตายแล้วตายแล้วแต่โอเคไปไปดันดันดันที่เหลือเดินที่เหลือเดินตัวตายมันตายแล้ว ที่เหลือเดินที่เหลือเดินที่เหลือเดินลงเยอะลงเยอะลงเยอะไปช่วยเตะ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 ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วเดิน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 
เยอะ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  มา หลับเลยนะหลับตรงนี้เลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังปล่อยเลยข้างหลังปล่อยเลยใครอยู่ข้างหลังปล่อยเลย ไปเลยไปเลยข้างหลังไปเลยข้างหลังข้างหลังปล่อยเลยไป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 สองแล้วไปสองแล้วเพื่อนไปสองแล้วเสียเสียเสียเตะเตะตรงนี้เลขสองหน่อยไปอยู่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 โอเค
ผมไม่มีสตาร์ไม่สตาร์ไม่หลุด
ผมมันบอกว่าจะการไหมนะ
ลงหมดลงหมด
การไหมล่ะไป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 กลับมากลับมากลับมาตั้งสามถ้างั้นกลับมาตั้งสามเลขสองมันเกิดแล้วเลขสองมันเกิดแล้วเตะออกหน่อยเตะออกหน่อยเลขสองเตะออกหน่อย โอเคตัวหลังปล่อยเลยตัวหลังปล่อยเลยตัวหลังปล่อยเลยใครอยากหลุดหลังก็ให้หลุดไปทำไงเราไม่ได้แล้วไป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 
เดี๋ยวมา
ไปไปไปดันออกแล้วจะไปหนึ่งแล้วจะไปหนึ่งแล้วจะไปหนึ่งแล้วดันออกมาดันออกมา ดันออกมาดันออกมาดันออกมาจะไปหนึ่งแล้วจะขึ้นหนึ่งแล้วเพื่อนเร็ว
เฮ้ยนะไออะไรนะอันเลือด
อะไรนะ
อีกคิวนึง
ดันออกมาขึ้นมาจะขึ้นหนึ่งแล้วจะขึ้นหนึ่งแล้วจะขึ้นหนึ่งแล้ว เอาหนึ่งเข้าหนึ่งมาที่เหลือขึ้นมาเข้าหนึ่งแล้วเพื่อน ไปออกเมื่อกี้โคตรหิวเลย
อีกแล้วเหรอ
ทางฟ้าครับเข้าว่างๆปลูกต้นไม้ให้ พื้นที่เลย เพราะว่าถ้าเพื่อนเราวิ่งผ่านยังไงก็ได้ครับหมดแล้ว โอเคหมดแล้วโอเคเต็มตัวถอยนะเต็มตัวถอยไปให้หมดแล้วก็เต็มตัวถอย ตีนั่นไปปิดหน้าว้าไปหน่อยจะให้เพื่อนถอยตีดีมาปิดหน้าว้าไปหน่อย
ให้ผมโดนที่
จะให้เพื่อนถอย โอเคขึ้นแต่คนไม้คนมือคนไม้คนมือคนไม้คนมือแล้ว โอเคจะถอยแล้วนะถอยแล้วนะเต็มตัวนะเต็มตัวนะเลขหนึ่งยังมี damage อยู่เลยเลขหนึ่งยังมี damage อยู่เลยอัดหน่อย
ไปเรื่อย
อัดเลขหนึ่งหน่อยอัดเลขหนึ่งหน่อย โอเคแต่ให้หมดแต่ให้หมดหมดแล้วเต็มตัวถอยครับไปสามไปสามเต็มตัวนะหนึ่ง สอง
ๆออกแล้ว
สามไปสามครับไปสาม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 ถอยได้ถอยเลยผมบอกให้ถอยคือถอยนะ
เฮ้ยนะอาตี
ผมบอกให้ถอยคือถอยนะผมบอกให้ถอยคือถอยนะ
ลงอาตีลงอาตีข้างหลัง
สามตีมันวิ่งไปสามให้เราแล้วครับ
อ๋อเหรองั้นโดดลงมาโดดลงมาครับโดดลงไม้หมดเลย โดดลงไม้หมดโดดลงไม้หมดโดดลงไม้หมดแล้วเขาตั้งหลัง
ตีไปบอกกับยาเลยเนี่ยโอ้โห อะไรวะ ตกด้านกดบินมา
มันตกมันเรียกมันพยายามเรียกเลย เราค่อยดันออกค่อยดันออกใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนผมยังไม่ให้ดันออกเลยเพื่อน
ไม่ออกไม่ออก เราไม่ออก
โอเคไปไป หน้ารูอันนี้ผมเรียกว่าชั้นสามนะ หน้ารูเนี่ยผมเรียกว่าชั้นสามโอเคป่ะ
ไหลเข้ามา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 
โอเคโอเคประกันหน้ารูชั้นสามประกันหน้ารูชั้นสามประกันหน้ารูชั้นสาม รูเดิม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 ไปไปชุบแล้วชุบแล้วมาเล่นมาเล่นมาเล่นเดินเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมายังไม่คนเดินเดินออกมาเลย เดินออกมาเดินออกมาชุบอยู่ชุบอยู่พยายามชุบอยู่พยายามชุบอยู่ ไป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 
ข้างหน้าล่วงเยอะมากข้างหน้าล่วงเยอะมาก
ในดงในดง โอเคโอเคโอเคเสียไปในดงก่อนไปในดงทิ้งก่อนเสีย โอเคจัดการในให้รับเสีย ได้ยัง ไปไปไปดันดันออกข้างหลังดันออกข้างหลังดันออกตัวนึงด้านหลังเดี๋ยวผมปัดให้ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันผมปัดอยู่ผมปัดอยู่ โอเค จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมันติดแค่มันตายเฉย โอเคไปออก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  ชุบอยู่ชุบอยู่เสีย โอ้ยเหี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว ถอยถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาเลขเก้าด้านบนถอยมาเลขเก้าด้านบน โอเคโอเคเล่นไปเล่นไปเล่นไปเราเติมได้เราเติมได้เราเติมได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเติมได้ที่บ้านตายอยู่ตรงไหนพี่ในดงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ในดงให้หน่อยเคลียร์ในดงให้หน่อยในดงหมดเล่นง่ายในดงหมดเล่นง่ายในดงหมดเล่นง่ายตัวเดียวหมดแล้วหมดแล้วตายตายดันออกดันออก ดันออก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 เสียเสียอยู่ไหนดันออกดันออกให้หมดเลยดันออกให้หมดเลยดันออกให้หมดเลยเดิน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 สวนเลยพี่เดินเดินเดินสวนเลยแม่มันทุบ แม่พามันทุบแม่พามันทุบ ดันออกไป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 มันตายเยอะมันตายเยอะดันออกมาดันออกมา ดันออกดันออกในดงในดงตัวนึงในดงตัวนึงใส่หน่อยในดงตัวนึง โอเคในดงดันออกในดงดันออกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วดันหมดแล้ว
ข้างหน้าล่วงเยอะข้างหน้าล่วงเยอะ
ไปเดินผ่านเลยพี่เดินเดินผ่านแล้วเดินผ่านแล้วคนละไม้คนละมือใส่ก่อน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  โอเคล้มเยอะล้มเยอะไปไปไปหน้ารูแล้วหน้ารูแล้วจะไปเลขสามแล้วจะไปเลขสามชั้นสามนะไปออกไปออกไปไป ไปไปไปให้หมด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  ไปให้หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไปไปดันออกไปดันออกไป ไปโอเคครับไอ้นั่นมันเคลียร์ร้านมันเคลียร์ร้านมันเคลียร์ร้านแล้วเคลียร์ร้านแล้วเคลียร์ร้านแล้วเอามันเอามันเอามันเคลียร์จะตายแล้วไปไปไปโอเคถ้าตายจบแล้วไปดันออก ดันออกให้หมดดันออกให้หมดวิ่งออกเลยวิ่งอ เลยวิ่งออกเลยวิ่งวิ่งวิ่งสวนออกเลยใส่ด้วย คนไม้คนมือไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคไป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 ลงไปลงไปในดงตัวนึงเห็นไหมไปแล้วเตะ ไปแล้วเตะโอ้ไม่เตะไม่ทันเสียเอาเน้นเน้นในดงอย่างเดียวก่อน โอเคมามามาหน้าดงหน้าดงตัวนึงเห็นไหม เตะดันออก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 จะลงบันไดแล้วจะลงบันไดแล้วลงบันไดเลยครับลงบันไดเลยเดินผ่านมาเลยเดินผ่านมาเลยเดินผ่านมาเลยไม่มีแล้วเดินผ่านมาเลย
ไม่ผมไล่ในขาว ตัว
ไปไปไปหมดแล้วหมดแล้วซ้ายมือซ้ายมือเห็นไหมมีพระมันผมยืดอยู่ ผมยืดไปแล้วโอเคไปร้อยหมดครับ ไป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 ดูว่ามันมีไหน
24 มาครับ24มา24มา
โอเคขึ้นมาเลขสามขึ้นมาเลขสามชั้นสามขึ้นมาเลขสามชั้นสามก่อนขึ้นมาเลขสามชั้นสามก่อน มาตั้งมาตั้งไว้มาตั้งไว้เลยมาแจกบัฟมารวมบัฟ
24มาดูเพิ่มครับ
เจ็บเลยตั้งสตินะ
ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวพาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเพิ่งหิวได้เดี๋ยวเพิ่งหิวเล่นเดี๋ยวเพิ่งหิวเล่นเดี๋ยวเราเล่น
ข้างบนข้างบน
ข้างบนเลยข้างบนเลยข้างบนข้างบนโอ้โหเขาไม่ฟังว่ะไปงัดออกงัดออกฟังไม่ฟังออกไปเดี๋ยวแค่เดี๋ยวจะเชื่อ เขามาแล้วด้วยเสียเปรียบแล้วโอเค
มาแล้ววิ่งมาครับวิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปเล่นไปที่เหลือยืนอยู่บนเร็ว ถอยมาถอยมาถอยมาค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมาบังคับให้ป่ามันเข้ามาตายบังคับให้ป่ามันเข้ามาตาย โอเคโอเคล้มล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะเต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 ะเดิน
เฮ้ย ล้ม
มันลงเยอะ
เดินเดินเดินมันล้มเยอะเดินครับเดินครับด้านหน้าเดินด้านหน้าเดิน ด้านหน้าเดินด้านหน้าเดินข้างหน้าเดินเราตายยับเลย
ลง
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ไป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 ทุบแล้วทุบแล้ว
ข้างหลังตายหมดเลย
ไปใส่ด้วยใส่ด้วย
เยอะ
ข้างหลังตายข้างหลังตายหมดเลยนะครับ
ไปไป ไปไปไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดินเดินผ่านเลยเดินเดินเดินผ่านเลย ผมก็อยู่ผมก็อยู่โอเคดงเราใส่ไล่มาใส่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 ไล่มา ไปไปออกไปออกไปดงหลักมาแล้วพี่ผมพาพวกมาช่วยแล้วพี่
อ่ะ
โอเคถอยมาถอยมาถอยมาถอยเข้ารูมาถอยถอยเข้ารูมาถอยเข้ารูมาเดี๋ยวเล่นกับมันในรูค่ะถอยเข้ารูมา ถอยเข้ารูมาถอยเข้ารูมาเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เจ็บแค่
ติดทันแล้วติดทัน
โอ้ปาร์ตี้กู
เพื่อนติดทันยัง
อะไร ดูแจกบัฟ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 
พอนะไปแล้ว
ตามไม่ทั้งที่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 ตัวตัวเข้ามาเอามันเอามันเอามันเอาตัวแรงตัวแรงไปขั้นดีดีเลยดีเลยมันง่วงมันตามก่อนบัตรมันนิดมันเตะเตะเตะ ไปมาตัวโหดมาตัวโหดมา
ในดงในดง
ในดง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 เคลียร์เคลียร์ดงก่อนถ้าแตกก็จบแล้วไปไปไปดันสวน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 ในดงในดง ลักกี้ไอ้ในดงยังยังในดงในดง
แสดงในตรงนะครับ
ในดงมาเคลียร์ในดงก่อนโอ้ลาเราไม่มีเลยโอ้ลาเราไม่มีโอเคผมปัดแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเตะนะล็อกเตะล็อกเตะ
มันก็
ล็อกเตะล็อกเตะล็อกเตะ โอ้มันไม่ตายทีว่ะ
เนี่ยผมไม่อยู่ชิดมันเนี่ยนะ
โอเคตกมันตกมันตกมันตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเตะเตะออกถ้าตายจบแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไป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 ยังไม่ตายยังไม่ตายสัตว์มันเลือดเต็มอยู่เลยเฮีย
แสดงว่าไม่ได้มีตัวเดียวนะ
มันมีตัวเดียวพี่
สองตัวนะสองตัว
ของตัวมันมีตัวหลังป่าตัวเนี้ยไอ้สารมันตัวเดียวตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
มีสอง
เนี่ยเอาเตะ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 เฮ้ยมันตายหรือมันหลุดวะ ไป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 ตัวดันตัวดันออกตัวดันออกตัวดันออกมันไม่มีการแล้วดันออกดันออกดันออกไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว
มันบาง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 
ไม่มีอะไรแล้วดันออกเลยดันดันออกเลยมันสนตัวสารมันไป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 เออไม่สนเอาหมดพี่ ไปตรงเลขสามเลขสามหน้ารูเลขสามหน้ารูเลขสามหน้ารูเลขสามเลขสามเลขสามหน้ารูเข้าไปเลยเข้าไปเลยเตะเตะออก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  ไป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 เตะออกพยายามพยายามเตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมดหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเตะให้หมด เร็วๆไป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 เพื่อนเตะช่วยเตะเข้ามาคนนึ
คืออะไรลงธงไม่ได้คืออะไรผมไม่ติด ก็เหมือนกันว่า
กดธงไม่ได้
ทำไมอ่ะ กดตรงไม่ได้ไป
เข้าหน้าบ้านแล้วกดธงได้เลยนะครับ
ไป
ไม่เห็นเขาไป
ไปไปออกไปออกไปออก
ส่งเข้าสมัครจริงๆหารับจ้างคืออื่นหรอเลยไม่ได้คืออะไร
ถ้าเขาจะหารับจ้าง
ในดงในดงในดง
คุยกับเราได้
ก็นั่นแหละเขาไป
ที่ไปอยู่ไหนวะเนี่ย ไปไปไปลงมาเลขสาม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  โอเคโอเค แป๊บนึงดูแล้วทุกคนกันตายหมดยังกูดูกันอยู่แหละ โอเคกันตายหมดแล้วนะกดบีวิ่งเลยครับบีวิ่งให้กดออกกดออก
ไม่มีเขาเป็นทหารรับจ้างคิวแล้วเขาถูกคิวแล้วครับ
กดออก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 เพื่อนกดออกกดออกครับกดออกให้หมดเลยกดออกให้หมดเลยผมให้ออกนะผมให้ออกไปรีแล้วนะ ผมให้ออกไปรีแล้วนะ
นะ สี่แม่งเดียวมาพอดี
ช่างมันช่างมันกดออกกดออกกดออกไปอยู่ไกลๆกดออกเพื่อนมึงจะบวกกันทำไมมึงกดออกเลยเพื่อน
เขาเก็บของเตรียมใหม่ครับ ก็เรียกของ คิว
เชื่อมาติดตามอยู่
เฮีย จะได้ไวๆเพื่อน กูเจ็บคอแล้วเพื่อน เสียต้องอยู่ในดงไฟใส่มันเลยอ่ะคอยรับใส่มันเลยอ่ะ
ไม่ได้มันเอาไปรอตาม
มาอยากมาหมดยังมาหมดยังมาหมดยัง
ผมกดอยู่ผมไล่กดอยู่ตอนหลัง
มาหมดยังครับมาหมดยังมาหมดแล้วโดดธงครับโดดธงโดดธงแล้วก็ลวงที่ธงนะเดี๋ยวเพิ่งเดินนะ ไปไปเร็วๆเข้ามา ขอคนหนึ่งไปดูตรงนะพี่ตามไปดู
ลองทงใช่ไหม
โอ้โหไม่ไหวจะเท่ข้างในมีคนเพียบเลยฝั่งนู้นดูเลยพี่ต่อต้องอ่านชื่อแล้วล่ะดูตรงละ
บ้านเราไม่ฆ่าเราแล้ว
ไปไปไปดันออกไปดันดันออกไปดันไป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 เลย
คืออะไรเหลือ2 นาที
2 นาทีครับไม่
ไม่บ้านเวลาไม่เดินนะบ้านเวลาไม่เดิน
เวลาไม่โดนครับผมทำไว้ให้เล่นละ แต่ถ้าใจเยอะกว่านี้เดี๋ยวเหลือ15 นาทีเราไปเลยครับบ้านแล้วเนี่ยผมอุ้มดาว เราเล่นได้3 คน
โอ้อยู่ตรงแยกโคตรเยอะเลยนะ
โอเคโอเคมารวมดูค่ามารวมดูค่า
เอากินเสร็จแล้วนะ
มารวมดูค่ามารวมดูค่าเร็วๆมาเร็วมาเร็วเร็วอย่าเพิ่งออกกูไม่ได้ให้ออกกูให้รวมดูค่าเพื่อน
ออกไปใหม่รอบนะ นะผมออกไปซื้อของ นะ
เอาซื้อของซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อปั๊มลืม
เว้ยแล้วจะทันไหมเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ไปไปไปเล่นนะค่อยๆเล่นนะ โอเคมันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกันดันออกมาดันออกมาดันออกมา ดันออกมาดันออกมาดันออกมาโอเคไหน
อยู่ในห้าง
โอเคโอเค ไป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 ลงลานมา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 เดี๋ยวค่อยไปสามอยู่แค่บนลานอยู่แค่บนลานอยู่แค่บนลานไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่แค่บนลานอยู่แค่บนลานเดี๋ยวเราเข้ามาสามเดี๋ยวเราเข้ามาสาม
มันไม่บวกนะมันบวกแต่ใครอยู่ได้ของ
แค่บนลาน โอเคโอเคเต็มตัวเต็มตัวงั้นก็มารับบัฟมารับบัฟสกายไม่ได้หมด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 
มันอยู่ได้ของ
เร็วๆจะไปนะไอโออยู่ไหนโออยู่ไหน
เอาไปตรงแล้วพี่ฟัง
โอเคหนึ่งไปไปลงมาสามลงมาสามเต็มตัววิ่งโถมนะหนึ่งสองสามโถมเราโถมล่างบีมโถมบนไปเข้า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 เสียหมดไปไปจัดการมันจัดการมันเตะเตะ ไปไปเตะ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 ตรงบันไดชุดล่างเลขสามเสียบันไดล่างบันไดล่างเสียหน้าบันไดล่างไปเยอะเลย
ที่ถึงบ้านด้วยใช่ปะ
เลขสอง ใช่ใช่ใช่เสียเสียมาอยู่ในดงนะ โอเคผมจัดการไปแล้วเสียเล่นหน่อย แต่ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วคนไม้คนมือเตะเดินเดินเดินขึ้นมาขึ้นมาบนบันไดบนบันไดบันไดแล้วบันไดแบันไดแล้ว ไปออกไปออกบนบันไดแล้วบนบันไดแล้ว ตีหลักตีหลักขึ้นมาบนบันไดแล้วในดงในดงตัวนึงเสียบปลดหน่อยปลดหน่อยตัวหดมาในดง
นะ
แต่ผมแตะแล้วไม่ได้ไม่ได้ตายแล้วตายแล้วเพื่อนใส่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 ในดงในดง
เรายืดโซนตรงบันไดอยู่นะอยู่ข้างในอยู่นะ
โอเคโอเคเรายืดอยู่ตรงบันไดนะไปเลขหนึ่งไปเลขหนึ่งไปเลขหนึ่งผมมาผมมาผมมา เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปไปไปผมเป้าหมดแล้ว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 ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เข้ามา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 เพื่อนใส่เข้ามาเข้ามือกันแล้วเพื่อนใส่นะเพื่อน ไปดิมดิมดิมปิดหน้าบ้านดิมดิมดิมปิดหน้าบ้าน พี่สารพี่สารเราตัดตัวเติมเลขหนึ่งไปไปไปขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลยขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลยขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลยเพื่อนมาเตะมาเตะข้างบนมาเตะข้างบนข้างล่างปล่อยมันข้างล่างปล่อยมันข้างล่างไม่มีคนช่วยนะเว้ย ขึ้นมาขึ้นมาข้างล่างปล่อยมันขึ้นมามาโดน damage ข้างบน damage เราอยู่ข้างบนหมดแล้ว
ไหนอะ
โอเคโอเคมามามาถอยถอยมาหน้าบันไดถอยมาถอยเลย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 มันเคลียร์ไม่หมดละตอนนี้มันเยอะละ
ไม่ไหวอะไรคือเกินนะ
มันหลายใช่ใช่ใช่มันไม่โหลดจอหน้าจอกูไม่มีคนแต่มันก็ไม่โหลดจอไปสาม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 ไปผมพยายามชุบไปอยู่
หินเลื่อนขึ้นนะครับมันพยายามการหิน
อะไรหรอ
เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้ครับผมวิ่งไปดูให้
เออมันนะ
มันพยายาม
แล้วก็ไปตีได้แล้วนะตีสาม
ไปตีไปตีเลยไปตีเลยไปตีเลยพี่บ้าสไปตีเลย โอเคโอเคไปครับที่เหลือโดด ผมปล่อยให้เล่นตีเดย์ก่อนเลยนะผมจะไปตีหินมันนะ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปตีหินมันก่อน ตามสบายเลยเพื่อนเต็มที่ครับ
กดดูแหละ
อ๋อเออว่ะ
ฮัลโหลพี่มิเชลพี่มิเชลอยู่กิวเดียวกับตัวเด็กผม มันโดดธงได้นะครับ
เฮ้ยมันตัวไหลเข้ามา
เมื่อกี้ไปต้องการ
ฆ่ามัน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 มันเข้ามาดูโซนมันเข้ามาดูโซนไอ้ยังไม่ต้องตามมันเพื่อนไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมัน
มีคนดูตัวแล้วอ่ะมีคนดูตัว
บังนะบังนะจุดนี้นะ
ค่อยๆเตะไปค่อยๆเตะไปให้เขาตั้งก่อนมันรวมไม่หมดชิดในไว้หมดเลยมาตั้งมาบัฟเลย พวกวัดมาบัฟให้หมดเลยพี่มาบัฟให้หมดมาบัฟให้หมดมา
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ตัวแล้วเหรอโอเคเดินมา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 ถ้าตัวแล้วเดินเดินเดิน มาเลขสองครับเพื่อนมาเลขสองนะครับข้างหลังเดินหน่อยข้างหลังเดินหน่อยเลขสอง ทำไมมึงตายวะน่ะ
ยังนะไปกลัวนะ
ไปไปไปสอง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 ไปอยู่สองแล้ว
แตงกวาแตงกวาแตงกวา
ในดงไม่ต้องเตะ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 ในดงก่อนเหมือนเดิมนะเปลี่ยนเน้นดงก่อน ไอโอไอโอร้านดงไม่มีเพื่อน
โอ้แรงอยู่นะมันแข็ง
มึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ในตรงนี้แหละเห็นป่ะ
ทำงานไม่เกี่ยววะเนี่ยเปิดช้า
โอเคโอเคทำไมนะ
ร้อนด้วยอะไรวะเนี่ยร้อนมัน
ไปไปไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแต่แต่
ตัว ดันหมด
ไปเดินออกเดินออกเดินออกมาสองเดินออกมาสองเดินเดินออกมาสองเดินข้างหลังเดิน
เฮ้ยอาสามที่ตกนะ
ข้างหลังเดินเพื่อนข้างหลังเดินเออไม่ต้องสนใจเดินเดิน ในดงในดงเห็นหน้าในดงในดงในดงจัดการในดงหน่อยจัดการในดงหน่อยปัดให้แล้วปัดให้แล้วปัดบัฟหมดแล้วแต่ ปัดบัฟหลุดอยู่ปัดบัฟหลุดหลุดหมดแล้วปัดบัฟหลุดเสียแต่แต่แต่เอาตานออกเอาตานออกไอ้ที่นี่มันตานออกเตะออกเตะออก
ตามนะ
โอเคโอเคมึงกูเตะอยู่เสียไปไปไปดันออกดันออกมาบนไดแล้วเพื่อนบันไดแล้วข้างหลังตัวนึงเสียเสียเสียไปเตะหลังให้หน่อย
ไปไหนแล้ววะ
ไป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 
ไปแก
ไปไปข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาพูดผิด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 บอกว่าข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาแต่เล่นข้างบนแล้วเพื่อน ในดงเราอย่าแค่มีป่าในดงเหรอวะน่ะ
เข้ารัวเลยนะ
ในดงในดงถอยมาถอยถอยมาเลขสองนะดงหลักถอยมาเลขสองดงหลักถอยถอยมาเลขสองเคลียร์เลขสองให้หมด
ซ้อนนะ
นี่คือที่สี่แล้วนะนี่เราบวกที่สี่เลยนะ
ใช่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 มันบวกกันเอง
เรา
เราถอยมาสองฟังเราถอยมาสองเคลียร์สองให้หมดแค่นั้นพอฟังแค่นี้พอเราถอยมาสองเคลียร์สองให้หมดมาสองมาสามมาเคลียร์ให้หมดก่อนเอาในดงเราน่ะตอนนี้มันไม่โหลดจอแล้วช่วยกันเตะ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  ไปครับไปในดงหมดแล้วเลขสามเลขสามมีไม้ตัวนึงผมปัดออกให้แล้วค่าได้ เดี๋ยวคุณให้เดี๋ยวคุณให้เดี๋ยวคุณให้
ออกที่ไหน
คุณแล้ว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 ตายแล้วตายแล้วไปดันออกเลขสองครับไปครับจะดันออกไปเลขหนึ่งแล้วเพื่อนไปข้างหลังเดินนะข้างหลังไม่มี damage แล้วนะไม่มีคนแล้วนะจะเดินขึ้นหนึ่งนะจะเดินขึ้นหนึ่งนะเดิน
เดินแล้ว ตรงไปแล้ว
ขึ้นมาบนบันไดขึ้นมาบนบันไดมายืนบนบันไดเลย ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา มาตรงกลางเลขหนึ่งครับมายืนบนบันไดบันไดขึ้นมาให้หมด บันไดขึ้นมาบันไดขึ้นมาไม่ต้องกลัวตายถ้าตายเริ่มใหม่ได้เพื่อนบ้านเรา
เดินอยู่นะเดิน
โอเคเตะ มาช่วยกันเตะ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  เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาคนละทีคนละทีคนละทีตรงกลางแล้วถึงเลข
มูเทชั่นมูเทชั่นมูเทชั่น
1.5 แล้วเพื่อนมายืน 1.5
5 5มา
ดีมมาดีม
เพื่อนอยู่ตรงบันไดเยอะนะ
ดีมปิดหน้าวัดหน่อย
ก็เดินมาเดี๋ยวมันจะเข้า
โอเค มันโดน damage หลายคิว
เราอะไรเรา
ฟัง เต็มตัวลงนะเต็มตัวลงมาสองเต็มตัวลงมาสองผมดึงมือเพื่อนอยู่ดึงมือเพื่อนอยู่ที่เหลือมาสองเลยมาตั้งสองให้หน่อยมาเคลียร์ล่างบันไดมาเคลียร์ล่างบันไดมาเคลียร์ล่าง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 บันไดช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ผมดึงเพื่อนมาอยู่พยายามดึงเพื่อนมาอยู่ โอเคไปลงมาสองลงมาสองลงได้ลงสองก่อนลงได้ลงสองก่อนมาตั้งสองก่อน
มาอยู่นะ
โอเคตั้งไว้ตั้งสองไว้ก่อนตั้งสองไว้ก่อน
สี่ไหลสี่ไหลสี่ไหลมาสี่ไหล
โอเคมาอยู่หน้าสองมาอยู่หน้าสองต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วดันออกมาดันออกมาเล่นตรงสองดันออกมาเล่นตรงสอง24มาแล้วเพื่อน โอเคโอเคมันวิ่งสวนเราไปเลยว่ะไม่เห็นกูเหรอวะตรงเลขสามอ่ะ โอเคไปออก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 เลขสามยังอยู่นะยังอยู่ตรงสามนะของเรายังอยู่ตรงสามนะยังอยู่เยอะนะยังอยู่เยอะนะยังอยู่เยอะนะ
อยู่เยอะนะ ไป
ลงมาลงมามันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วข้างบนลงมาเพื่อน มันอยากวิ่งไปหินเรื่องของมันใครผมเรียกวะ
ผมเรียกว่า
ข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นลานชั้นสองมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นลานชั้นสองมาไปออกมาไปออกโอ้โหมันตายเยอะมากเลยอ่ะ มันตายกันเยอะมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยการกดดันต่อนะ
เอาโอเคโอเคโอเคขึ้นมาข้างบนเลยครับขึ้นมาชั้นสองอยู่ตรงเลขสามอ่ะขึ้นมาอยู่ตรงเลขสามมาเลขห้าครับขึ้นมาขึ้นมาถอยขึ้นมาให้หมดถอยขึ้นมาให้หมดบอกให้ถอยแล้วขึ้นมา ขึ้นมาไอโอเก็บแรงตรงหน้าบันไดทิ้งเก็บแรงตรงหน้าบันไดทิ้งโอเค โอเคดีมเดี๋ยวดีมรอป่วน ไอฝั่งหนึ่งที่จะขึ้นมานะตี้วินอยู่บันไดตรงเลขห้านะดีมเล่นบันไดตรงเลขเก้านะโอเคป่ะเฮ้ยเลขเจ็ดเนี่ย โอเคโอเคไปออกไปออกไปออกไอ้ต้องไปออกไอ้ต้องไปออกไอ้ต้อง
ใครที่สุดวะไหนวะ
โอเคโอเคมารวมบัฟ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 หมดแล้วหมดแล้วพวกหมดแล้ว
เป็นตัว
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ได้
มันแล้ว
เร็วกัน เต็มตัวเต็มตัวนะเต็มตัวนะเต็มตัวลงนะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วออกมาจากหน้ารูเพื่อนออกมาจากหน้ารู damage ลงหน่อย damage ลงรูเล็กหน่อยจะดันออกจะดันออกดันออกเลย ลงมาลงมาบันไดลงมาบันไดตัวไหนยิ่งไกลยืนอยู่ข้างบนตีใกล้ลงมาตีใกล้ลงมา พาลงมาช่วยกันเตะลงมาช่วยกันเตะ
อนันตามันอยู่เลขเดี๋ยวเลขสามอยู่อนันตา
โอเคโอเคโอเคลงมาลงมาลงมาจะเอาน้ำตาต่อจะเอาน้ำตาต่อลงมาลงมาลงมา ลงมาสองฝั่งลงมาลงมาลงมาเตะ
หาฝั่งดีแตงกวาที่อยู่ฝั่ง
ข้างล่างฝั่ง เรายิงสี่นะใจเย็น
ไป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 ปิดไปช่วยดีมไปช่วยดีมฝั่งเราลงมาช่วยดีมฝั่งเราลงมาช่วยดีมมากพอกูไม่โหลดกูเห็นคนโคตรน้อยอ่ะ
เยอะนะ
หรอ
ข้างล่างมีลูซิเฟอร์มีมิวเทชันมีอันลีฟมีแตงกวา
หรอตอนนี้
เลขสามอ่ะ
เห็น skill เราโอเคโอเคเต็มตัวนะเต็มตัวนะเต็มตัวเรายืนหน้ารูไหนเข้าเลขสามเรายืนหน้ารูบันไดเรายืนหน้ารูบันไดออกมาให้หมดออกมาให้หมด ไปไปไปเรายืนหน้ารูบันได damage ไปเลขสาม damage ไปเลขสาม ไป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 ลงมาลงมาลงมาโอเคตัวเราคือหน้ารูบันไดนะคอยใส่ในดงอย่างเดียวคอยใส่ในดงอย่างเดียวตัวไหนเข้ามาคอยใส่ในดงอย่างเดียวเสีย ข้างหลังหน้าหลังอะไปจัดการมันหน่อยดิมเคลียร์ด้านหลังหน่อยได้ปะ ดิมตายยัง
ผมอยู่ตรงแล้วครับนะครับยังไป
โอเคครับโอเค
มันเป็นของอะไร
ขึ้นมาชั้นสองขึ้นมาชั้นสอง
เนี่ยเข้ามาในดงเราเนี่ยไม่รู้ตัวเลย
ผมมองไม่เห็นแล้วอ่ะผมเห็นแค่คิวเราไง โอเคขึ้นมาชั้นสอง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  ขึ้นมาชั้นสองขึ้นมาชั้นสองถอยมาหน้าลูกค่ะ โหหลักแล้วหลักแล้วเล่นไม่ได้แล้วกูดึงใครไม่ติดแล้ว
ค่ะ
โอเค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 เรายอมเสียโซนตรงนี้นะโดดธงนะนับ1 2 3กดธงให้หมดเลยนะ1 2 3เปิดมากดธงครับกดธงกดธงมาตั้งกดธงมาตั้งเดี๋ยวดันออกพร้อมกันมารวม
รีหน้าจอ
รีหน่อยรีหน่อยจะได้ไม่หนักครับเดี๋ยวเพิ่งเดินเดี๋ยวเพิ่งเดินมารวมให้หมดเลยมารวมให้หมดเลย โอเคโอเค ใช่
990แล้วจะทำแล้ว990พันแล้ว1,400 คน
1,400 1,400 คนอ่ะ
โอเคโอเคเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวดันออกครับไป1,300มาดู
แล้วมีอาหารแล้ว
ท่านลงอาหารแล้ว กูจะเกิดมึงก็จะมาดักกูไม่ได้อะนะอยู่หน้ารูอยู่หน้ารูรอรวมเพื่อนรอรวมรอรวมรอรวม
หน้ารูสาม
เอ้ยเข้าไปเพื่อนไม่ได้
รูแคบนะรูแคบนะ
หน้ารูแคบนะ รูล่างนะรูล่างนะไม่ใช่รูลึกนะไปมันก็ไม่ตายกันเห็นไหมน่ะ ขึ้นมาขึ้นมา มีคนตายอยู่ข้างหน้ารูนั่น
ผมเห็นกำลังมาตามอยู่แล้วอ่ะนี่นะเสือตาม
ไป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 เข้ามาแล้วมาดันออกมาดันออกมากลางรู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 เดินมาเดินมากลางรูกลางรูกลางรูที่สี่ผมปัดให้แล้วผมปัดให้แล้วผมปัดแล้วสารมันตันมาหัวกิ้วมันไอ้แม่ครับผมอ่ะจากการเสียเราแต่เราแต่เราแต่ไอ้แม่ครับผม
ผมดูผมดู
โอเคโอเคใส่มันใส่มันข้างมันข้างมันเฮ้ยทำไมมันไม่ตายมันจังวะไม่โดน damage ด้วย
แหลกเลือดมันร้อนเลย
มันยังไม่ตาย
เนี่ยมันโดนทีละหนึ่งผมเคลียร์ร้านมันรัวๆเลยนะ
ล่วงได้แล้ว
ไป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 ดันออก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 
ไอ้หลอดยังไม่ติด
คนแหลก
คนแหลก
ไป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 มันมาแล้วมันมาแล้วไปไปดันออกดันออกมาดันออกมามายืนหน้ารูมายืนหน้ารูนายเข้าไปสามนายเข้าไปสามมายืนหน้ารูมายืนหน้ารูเพื่อนตอนนี้แหละมันเป็นจังหวะของเรามันหลักมันตีเราไม่เข้ามายืนไม่ต้องกลัวตาย
ของเรา
ไป
ปลาใครก็ไม่โดน
เออไปไปนายเข้าสามเดินออกมาเตะเดินออกมาเตะใครทำอะไรไม่ได้ใครค้างกดเตะอย่างเดียว
โอ้
คนละทีคนละทีคนละที เฮ้ยยังไงเราก็ได้เปรียบบ้านเราเราไม่โดนเข้าหลังอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็เดิน
เยอะ
ไปไปมันลงเยอะลงเยอะไปไปไปลงมาเลขสามเลขสามตีหลักตีหลักออกมาหน้ารูไปสามไปสามไปสามไปคิวที่สามไปเตะหน่อยไปเตะหน่อย
สาม
ไปเตะ
สาม
โอ้โหยักษ์มากโอ้โหมันคนเยอะถอยมาหน้ารูถอยมาเข้ารูถอยมาเข้ารูแหลกแหลก ถอยเข้ารูถอยเข้ารูแหลก ยัดเตะเล่นไม่ได้แหลก
เที่ยวเกมไอ้คิวเกมกับ
ถอยมาถอยมาถอยมาโอเคโอเคเราค้ำแค่หน้ารูไว้เราค้ำแค่หน้ารูไว้ไปออกไปใครเข้ามาเตะใครเข้ามาเตะใครเข้ามาเตะเราเล่นแค่หน้ารูนะใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเราเก่งในรูพี่ออกไปเจอคนไม่ได้เลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสียไปแล้ว
มันบวกเราอยู่บ้านเลยนะ
ไปไปไปมาค้ำหน้ารูมาค้ำหน้ารูตีหลักตีหลักตีหลักมายืนกลางรูไว้เสียเสียเราเตะมากลางรูหน้ารูไม่ต้องเตะหน้ารูไม่ต้องเตะเราเตะว่ากลางรู กลางรูผมตัวมันให้ผมปัดพาครับเคลียร์แลนได้นะพาไอ้ตัวอื่นมันอะกดเคลียร์แลนมันได้นะบัฟหลุดนะโอเคผมเคลียร์แลนรัวๆให้อยู่มาช่วยเตะ
damage น้อยแต่มัน damage
ไม่รู้ไม่รู้แต่โอ้ ไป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 ในรูในรูตายแล้วในรูตายแล้วในรูตายแล้ว
รูมีหลายตัวเลยแต่มันไม่ลงเฉย
เราในรูอย่างเดียวเราในรูอย่างเดียวเราในรูอย่างเดียวตีหลักเราโฟกัสในรูอย่างเดียวเลยตีหลักอ่ะ
เอาเลยเอาที่เลย
ไอ้พวกไหนพวกไหนเข้าปล่อยให้เขาไปตายเลย ใครอยากตายตายเลยนะรู้อ่ะเดี๋ยวผมช่วยให้ ในดงอีกตัวนึงในดงอีกตัวนึงเห็นป่ะมันมีในดงตัวนึงอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อาเกนอาเกนอาเกนมีอาเกนมีตายแล้วตายแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคมายืนหน้ารูมายืนหน้ารูมายืนหน้ารูไล่ออกไปไล่ออกไปหมดแล้วหมดแล้วเหลือ1 นาทีเอง ไล่ออกไปไล่ออกไปไล่ออกไปไม่เสียโซนแล้วมันฆ่าเราไม่ทันมันแหลก
มัน
มันฆ่าเราไม่ทัน มันฆ่าเราไม่ทัน
300 คนอ่ะ
ไปไปไป
นะด้านขวาด้านขวานะขวา
ไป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 เล่นเสร็จไปเล่นเสร็จชูไม่อยู่ชูไม่อยู่
24
ลงยาก่อนลงยาก่อนลงเยอะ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 เสียเสียเสียไปใส่ในดงไปใส่ในดงไปใส่ในดงดงดงเล่นไม่ได้ ดงเล่นไม่ได้ดงเล่นไม่ได้โอเคผมต้องการเป็นเสียให้ละ โอเค
ไหนวะเนี่ยผมหาคนมันไม่เจอ
ในดงโหยังแค่ มันในดงเอาสะอาดแล้วสะอาดแล้วสะอาดแล้วไปเอาไปเอาไปเอาตายอยู่